มันไม่ใช่โลกสวย มันไม่ใช่โรแมนติกนะ ที่เราเห็นเขาสวยเขาโรแมนติกเพราะเขากว่าจะก้าวข้าม มาโชว์ให้สวยและโรแมนติกได้อะ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากความผ่าน เหงื่อไหลไคลย้อย เมื่อไหร่ที่ก้าวข้ามความยากลำบากตรงนั้นได้หนักได้ความสวยงามมันก็จะเกิดแต่ไม่ใช่เกิดตั้งแต่แรก ถ้าจะพิสูจน์ว่าความเพียรความเหนื่อยจะก้าวข้ามได้อย่างไรหลักการของเราง่ายๆ อาจใช้เวลานานถึง3 ปี บางคนใจร้อนอยากให้สำเร็จภายในปีเดียว ก็ได้บางคนใจเย็น3 ปี4 ปีเรื่อยๆแล้วกัน แต่มาตรฐานของเราที่ผ่านมาเนี่ยหลายรุ่นแล้วเนี่ย ประมาณรวมๆ 5,000 คนเนี่ย ปีที่1เป็นปีแห่งการพึ่งตน พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดพึ่งเงินน้อยที่สุด ปีที่1นะ ให้มีอยู่มีกินมีใช้ โดยพึ่งตัวเองให้มากที่สุด พึ่งเงินน้อยน้อยลงมา แล้วอยู่ได้พึ่งตนได้คือเรื่องของปัจจัย4เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์คือปัจจัย4นะมันไม่ใช่เงิน เพราะหาเงินก็ต้องมาซื้อปัจจัย4อยู่ดี ก็ทำปัจจัย4ซะเลย ค่อยๆทำไปปีแรก ปีที่2เป็นเรื่องการสร้างความชำนาญ พึ่งตนได้และสร้างความชำนาญ ฝึกความสร้างความชำนาญในปีที่2พอชำนาญเต็มที่พึ่งตนได้ชำนาญแล้วปีที่3ค่อยขยาย ขยายคือเพิ่มปริมาณขึ้นเพราะเพิ่มปริมาณจากความชำนาญ สุดท้าย คือเริ่มให้ แบ่งปันด้วยการ ขายก็ได้เพราะคนที่ไม่ ได้ทำอย่างเรามีเยอะมากในประเทศไทย ที่เขามีเงิน แต่เขาต้องการ ปัจจัยสี่อย่างที่เรามี เพราะเงินจะตามมาในปีที่4ถ้าปีที่1 2 3มันคงแล้วเงินไม่ไปไหนเลย เงินจะไม่ไปไหน มันมาเองโดยที่ไม่อยากได้มันก็มา ไม่อยากเอาก็ต้องเอา ใช่ไหมหวังผลเป็นปัจจัยสี่เป็นความสุข เป็นการพึ่งตนเป็นความยั่งยืนมั่นคงของชีวิต จะเกิดภัยพิบัติอย่างไรก็ตามเราอยู่ได้ ครอบครัวเราอยู่ได้สังคมรอบข้างอยู่ได้ อันนี้แหละ คือผลตอบแทน